สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด วันสิ้นเดือนนะครับก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับเลขห้าตัวตรงออก แปด สี่ เจ็ด หก สาม แปด สี่ เจ็ด หก สาม เลขสามตัวบนออก เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สาม เลขสองตัวบนออก หก สาม หก สาม เลขสองตัวล่างออก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับขอทุกท่านโชคดีไม่ใช่ถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออก สี่ เจ็ด ศูนย์ เลขสองตัวบนออก เจ็ด ศูนย์ เลขสองตัวล่างออก แปด สาม หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออก เจ็ด ศูนย์ หก เลขสองตัวบนออก ศูนย์ หก เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง เก้า หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออก ศูนย์ เจ็ด ห้า เลขสองตัวบนออก เจ็ด ห้า เลขสองตัวล่างออก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับพี่น้องครับขอทุกท่านโชคดีวันนี้มีผลหวยลาวด้วยนะครับ